ไม่มีสิ่งใดจะสามารถสะท้อนจิตวิญญาณแห่งความเชื่อมั่นของสหราชอาณาจักรในยุคหลังสงครามได้ดีไปกว่างานแสดงการบินฟานบาโรแอร์โชว์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ท่ามกลางอากาศยานอันน่าทึ่งมากมายที่จัดแสดงโดยอุตสาหกรรมการบินของอังกฤษ เครื่องบินปีกสามเหลี่ยมสีขาวบริสุทธิ์สง่างามสองลำในชื่อ Avro Type หกเก้าแปด ได้ขโมยทุกสายตาเมื่อพวกมันบินผ่านฝูงชนในระดับต่ำอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมด้วยเครื่องบินวิจัยขนาดเล็กหลากสีสันอีกสี่ลำที่ถูกขนานนามว่า Chiclets หรือลูกเจี๊ยบ การปรากฏตัวครั้งนี้เป็นมากกว่าการแสดงการบิน มันคือสัญลักษณ์แห่งการฟื้นคืนความเชื่อมั่นและก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งยิ่งใหญ่ของชาติ อากาศยานที่ต่อมาจะถูกขนานนามว่า Vulcan ลำนี้ คือตัวแทนของการปฏิวัติทางวิศวกรรม ที่สามารถบินได้เร็วกว่า สอง เท่า สูงกว่า สอง เท่า และไกลกว่า สอง เท่า เมื่อเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดในตำนานยุคสงครามโลกครั้งที่สอง อย่าง Avro Lancaster ซึ่งเพิ่งทำการบินครั้งแรกก่อนหน้าเพียง สิบเอ็ด ปี ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ประจำการ Avro Vulcan ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถอันหลากหลายอย่างน่าทึ่งมันสวมบทบาทมากมาย ตั้งแต่การเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ความเร็วสูงในเพดานบินสูง เครื่องบินทิ้งระเบิดเจาะแนวป้องกันในระดับต่ำ ไปจนถึงการเป็นเครื่องบินทดสอบเพื่อการพัฒนาเครื่องบินคอนคอร์ดอันโด่งดัง นอกจากนี้ยังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางทะเลระยะไกล และแม้กระทั่งทำหน้าที่เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แต่ในขณะที่ดูเหมือนว่าตำนานของมันกำลังจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด Vulcan กลับถูกเรียกตัวให้ปฏิบัติภารกิจที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปฏิบัติการ Black Buck ระหว่างสงครามฟอล์กแลนด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งได้จารึกชื่อของมันไว้ในฐานะผู้สร้างสถิติภารกิจทิ้งระเบิดที่ยาวไกลที่สุดในโลกณเวลานั้น หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบเรื่องราวของยุทโธปกรณ์ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และการวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีแบบนี้ ไม่ควรพลาดชมคลิปอื่นๆได้ที่ช่อง Thai Weapon Channel รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ ความจำเป็นของเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง สหราชอาณาจักรแม้จะเป็นหนึ่งในผู้ชนะ แต่ก็ตกอยู่ในสภาพอ่อนล้าทั้งทางการเงินและทรัพยากร ประเทศต้องเผชิญกับความขาดแคลนทั้งวัสดุ งบประมาณ และแรงจูงใจ อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่อังกฤษยังมีอยู่อย่างเปี่ยมล้น คือวิศวกรผู้มีความสามารถระดับแนวหน้า ซึ่งต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดในกระท่อมไม้ที่ชื้นและมีลมโกรก ในขณะที่สหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกากำลังก้าวล้ำไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในเทคโนโลยีเครื่องบินเจ็ต สหภาพโซเวียตประสบความสำเร็จในการลอกแบบเครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า ของสหรัฐจนกลายเป็นตูสี่ ส่วนสหรัฐก็ได้ทำการบินเครื่องบินทิ้งระเบิดเจ็ตรุ่นใหม่ๆไปแล้วหลายรุ่น สถานการณ์เช่นนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อสหราชอาณาจักร ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้อังกฤษต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ของตนเอง เกิดขึ้นจากสองเหตุการณ์หลัก ประการแรกคือการที่สหภาพโซเวียตประสบความสำเร็จในการทดลองระเบิดปรมาณูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเตือนโดยตรงต่อความมั่นคงของยุโรปตะวันตก ประการที่สอง คือการที่สหรัฐอเมริกาผ่านกฎหมาย แมคมาฮอน Act ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งยุติความร่วมมือทางเทคนิคด้านนิวเคลียร์ทั้งหมด ส่งผลให้สหราชอาณาจักร ซึ่งเคยมีส่วนร่วมในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ ถูกตัดขาดจากการเข้าถึงเทคโนโลยีดังกล่าวโดยสิ้นเชิง การจะรักษาสถานะมหาอำนาจของตนไว้ได้ อังกฤษจำเป็นต้องมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตนเองด้วยเหตุนี้ โครงการพัฒนาระเบิดปรมาณูของอังกฤษในชื่อรหัส Blue Danube จึงได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก การมีระเบิดนิวเคลียร์ในครอบครองได้สร้างความต้องการเร่งด่วนสำหรับอากาศยานชนิดใหม่ที่สามารถบรรทุกระเบิดขนาดมหึมาน้ำหนัก หนึ่งหมื่น ปอนด์นี้ไปยังเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนของสหภาพโซเวียตได้เครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีอยู่เดิมอย่าง Avro Lincoln ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจากแลงคาสเตอร์ไม่สามารถตอบสนองภารกิจนี้ได้เลย ทั้งในด้านพิสัยการบินที่สั้นเกินไป และความเร็วที่ต่ำเกินกว่าจะหลบหลีกเครื่องบินขับไล่ไอพ่นยุคใหม่ได้ ความจำเป็นในการมีระเบิดนิวเคลียร์จึงได้นำไปสู่ความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหม่ นั่นคือการออกแบบและสร้างเครื่องบินที่จะมาเป็นพาหนะนำส่งอาวุธแห่งการป้องปรามนี้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน V Force กำเนิดตำนานการออกแบบ V Force การสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดเจ็ตสมรรถนะสูง ภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการวิจัยที่ล้าหลัง ถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่สำหรับสหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตาม ในเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กระทรวงอากาศยานได้ออกข้อกำหนดปฏิบัติการ ซึ่งเป็นการวางกรอบสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดแห่งอนาคต โดยมีรายละเอียดที่สำคัญดังนี้บรรทุกระเบิดบลูดานูบหนัก หนึ่งหมื่น ปอนด์ เพดานบิน สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ฟุต ความเร็ว เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบินอย่างน้อย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ทว่าข้อกำหนดที่กลายเป็นปัจจัยหลักในการผลักดันการออกแบบที่ล้ำสมัยที่สุด คือการจำกัดน้ำหนักรวมของเครื่องบินไม่ให้เกิน สี่หมื่น ห้าพันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัม ซึ่งเป็นตัวเลขที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับเครื่องบินที่มีขนาดและความสามารถตามที่ต้องการ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดของบริษัทผู้ผลิตอากาศยานชั้นนำของอังกฤษ รอย แชดวิก ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ Avro และทีมงานของเขาได้นำเสนอแนวคิดการออกแบบที่ปฏิวัติวงการในชื่อ Type หกเก้าแปด ทีมวิศวกรพบว่าการออกแบบเครื่องบินตามแบบแผนที่มีปีกกวาดกลับจะทำให้น้ำหนักเกินขีดจำกัดไปมาก พวกเขาจึงเริ่มศึกษาแนวคิดการลดช่วงปีกและเติมพื้นที่ว่างระหว่างปีกกับลำตัวจนกระทั่งได้รูปทรงสามเหลี่ยมบริสุทธิ์หรือปีกสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำหนัก ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของรูปทรงนี้ คือการที่มันสามารถประหยัดน้ำหนักได้อย่างมหาศาล โดยการตัดส่วนแผนหางระดับออกไปทั้งหมด ซึ่งเป็นแนวทางที่ล้ำสมัยและแตกต่างจากการออกแบบทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ในการแข่งขันครั้งนี้ Avro ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งอีกสองราย ที่ต่างก็เสนอการออกแบบที่น่าสนใจเช่นกัน ได้แก่ แฮนรี่ เพจ มิกเตอร์ ที่มาพร้อมปีกรูปพระจันทร์เสี้ยวอันเป็นเอกลักษณ์ และวิคเคอร์แวเลียน เพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาการออกแบบที่ล้ำสมัย และอาจประสบความล้มเหลว กระทรวงอากาศยานได้เลือกแวเลียน ซึ่งมีแนวคิดการออกแบบที่อนุรักษ์นิยมกว่า ให้เป็นโครงการสำรอง เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีเครื่องบินทิ้งระเบิดเจสเข้าประจำการได้ทันท่วงที หากโครงการที่ทะเยอทะยานกว่าของ Vulcan และวิกเตอร์ต้องเผชิญกับความล่าช้า ทั้งสามโครงการนี้จะกลายเป็นที่รู้จักในนาม V-Bombers ซึ่งเป็นแกนหลักของกองกำลังป้องปรามนิวเคลียร์ของอังกฤษ จากเครื่องต้นแบบสู่การเข้าประจำการ Vulcan ทะยานขึ้นฟ้าด้วยความใหม่และไม่เคยมีใครสร้างมาก่อนของแนวคิดปีกสามเหลี่ยม การสร้างเครื่องบินวิจัยขนาดเล็กเพื่อทดสอบหลักอากาศพลศาสตร์จึงเป็นสิ่งจำเป็นก่อนที่จะลงทุนสร้างเครื่องบินขนาดจริง แต่ด้วยความเร่งรีบของโครงการทำให้การพัฒนาเครื่องบินวิจัยและเครื่องบินต้นแบบขนาดจริงต้องดำเนินไปพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นแนวทางที่มีความเสี่ยงสูง เครื่องบินวิจัย Avro เจ็ดศูนย์เจ็ด หรือที่รู้จักในชื่อเล่นว่า The Chiclets ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่นี้ พวกมันถูกออกแบบมาให้ง่ายและรวดเร็วต่อการผลิต อย่างไรก็ตาม โศกนาฏกรรมก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเครื่องบิน เจ็ดศูนย์เจ็ด ลำแรกประสบอุบัติเหตุตกในเดือนกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากทำการบินได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน และฆ่าชีวิตนักบินทดสอบเอริก เอสเลอร์ไป เนื่องจากเครื่องบินลำดังกล่าวไม่ได้ติดตั้งเก้าอี้ดีดตัว ซึ่งเป็นบทเรียนราคาแพงที่นำไปสู่การปรับปรุงความปลอดภัยในเครื่องบินรุ่นต่อๆมา ในขณะเดียวกัน การสร้างเครื่องบินต้นแบบ Type หกเก้าแปด สอง ลำ คือ วี เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ และ วี เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดวันที่ สามสิบ สิงหาคม หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสอง เครื่องบินต้นแบบ วี เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ก็ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรก โดยการควบคุมของนักบินทดสอบระดับตำนาน โรแลนด์ ผู้ซึ่งทำการบินในชุดสูทอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น เขาก็ได้นำ วี เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ไปสร้างความตื่นตะลึงที่งานแสดงการบินฟานโบโร โดยการบินต่ำอย่างรวดเร็ว และทำการม้วนตัว ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับเครื่องบินรุ่นนี้ในทันที อย่างไรก็ตาม ระหว่างการทดสอบได้พบปัญหาสำคัญสองประการ คือ อาการสั่นอย่างรุนแรง และอาการหัวทิ่มที่ความเร็วใกล้เสียง ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขด้วยการออกแบบปีกรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Phase ทู ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนมุมลู่ของปีกบริเวณส่วนนอกให้ลดลง ทำให้เกิดรอยหยักอันเป็นเอกลักษณ์ของ Vulcan การออกแบบใหม่นี้ส่งผลให้ปีกมีมุมลู่ที่เปลี่ยนจาก ห้าสิบสอง องศาบริเวณโคนปีก มาเป็น สี่สิบสาม องศาบริเวณกลางปีก ซึ่งช่วยเพิ่มเสถียรภาพและประสิทธิภาพที่ความเร็วสูงได้อย่างมาก ในที่สุด Avro Vulcan รุ่น บี หนึ่ง และ บี หนึ่ง เอ ก็ได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศอังกฤษ โดยมีการปรับปรุงเครื่องยนต์โอลิมปัสให้มีกำลังขับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในรุ่น บี หนึ่ง เอ ได้มีการติดตั้งฝักอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ที่ส่วนท้ายของเครื่อง เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปในสนามรบยุคสงครามเย็น สมรภูมิที่เปลี่ยนไป วิวัฒนาการบทบาทของ Vulcan ยุทธศาสตร์การทิ้งระเบิดจากเพดานบินสูง ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการออกแบบ เริ่มล้าสมัยลงอย่างรวดเร็วในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ การพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศของสหภาพโซเวียต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส เอ สอง Guideline ซึ่งโด่งดังจากการยิงเครื่องบินสอดแนม ยู ทู ของสหรัฐตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนสมรภูมิทางอากาศไปโดยสิ้นเชิง การบินในระดับสูงไม่ใช่วิธีที่ปลอดภัยอีกต่อไป เพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่นี้ สหราชอาณาจักรได้พัฒนาขีปนาวุธปล่อยจากอากาศยานในชื่อ Blue Steel ซึ่งเป็นอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถนำส่งหัวรบนิวเคลียร์ไปยังเป้าหมายได้จากระยะไกล การมาถึงของ Blue Steel ได้เปลี่ยนยุทธวิธีของ V Force ไปอย่างสิ้นเชิง โดยทำให้เครื่องบินสามารถโจมตีเป้าหมายได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงบินเข้าไปในเขตป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่น เพื่อรองรับขีดความสามารถใหม่นี้ Vulcan บี สอง จึงได้ถูกพัฒนาขึ้น โดยมีการปรับปรุงที่สำคัญหลายประการ ได้แก่ ปีกแบบ Phase ทู ซี ที่มีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์สูงขึ้น เครื่องยนต์โอลิมปัสที่ทรงพลังยิ่งขึ้น โดยรุ่นแรกๆ ใช้เครื่องยนต์โอลิมปัส สองร้อย Series และในรุ่น บี สอง เอ ที่ดัดแปลงเพื่อบรรทุก Blue Steel โดยเฉพาะ ได้ติดตั้งเครื่องยนต์โอลิมปัส เอ็ม เค สามศูนย์หนึ่ง ที่ให้แรงขับสูงถึง สองหมื่น ปอนด์ ระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่ทันสมัยและเชื่อถือได้มากกว่าเดิม โครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักของขีปนาวุธบลูสตีลและน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดที่เพิ่มขึ้น ในเวลาต่อมาเมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตมีความซับซ้อนมากขึ้น บทบาทของ Vulcan ก็ได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง สู่การเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเจาะแนวป้องกันในระดับต่ำ เพื่อหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้นำไปสู่การเปลี่ยนสีเครื่องบินจากสีขาวสะท้อนรังสีนิวเคลียร์มาเป็นลายพรางสีเขียวเทาที่กลมกลืนกับภูมิประเทศ นอกจากนี้ Vulcan ยังต้องเข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมปฏิบัติการตอบโต้เร็ว ซึ่งลูกเรือและเครื่องบินติดอาวุธนิวเคลียร์จะต้องพร้อมทะยานขึ้นฟ้าภายในเวลาไม่กี่นาที สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดอย่างถึงขีดสุดในยุคสงครามเย็น แต่ในขณะที่บทบาทในสงครามเย็นของ Vulcan กำลังจะสิ้นสุดลง ภารกิจที่ไม่คาดฝันในสงครามฟอล์กแลนด์ก็ได้มอบบทบาทที่โด่งดังที่สุดให้กับมันในหน้าประวัติศาสตร์ บทพิสูจน์ด้วยไฟสงคราม ปฏิบัติการแบล็กบัคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อสงครามอุบัติขึ้นที่หมู่เกาะฟอล์กแลนด์ สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับความท้าทายในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายพันไมล์และในสถานการณ์นี้เองที่ Avro Vulcan ซึ่งกำลังจะถูกปลดประจำการ ได้ถูกเรียกกลับมาปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์อีกครั้ง ในปฏิบัติการที่มีชื่อรหัสว่า Black Buck ภารกิจนี้คือความท้าทายด้านการส่งกำลังบำรุงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การบิน Vulcan ต้องบินจากฐานทัพบนเกาะแอสเซนชันไปยังสนามบินพอร์ตสแตนลีย์บนหมู่เกาะฟอล์กแลนด์เป็นระยะทางเกือบ สี่พัน ไมล์ต่อเที่ยวบิน ทำให้ต้องใช้เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Vickers Victor จำนวนมากถึง สิบเอ็ด ลำ เพื่อสนับสนุน Vulcan เพียงลำเดียว โดยมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศหลายครั้งอย่างซับซ้อน ทำให้ภารกิจนี้กลายเป็นภารกิจทิ้งระเบิดที่ยาวไกลที่สุดในขณะนั้น ยุทธวิธีในการโจมตี คือการบินในระดับต่ำเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ เพื่อหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์อาร์เจนตินา ก่อนจะไต่ระดับความสูงขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น ฟุตอย่างรวดเร็ว เพื่อทิ้งระเบิดทั้ง ยี่สิบเอ็ด ลูก และใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรบกวนเรดาร์ควบคุมการยิงของฝ่ายตรงข้าม การเลือกทิ้งระเบิดจากความสูงระดับกลางนี้ เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีที่สำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงการยิงต่อต้านอากาศยานที่หนาแน่น และในขณะเดียวกันก็เพื่อให้แน่ใจว่าระเบิดจะมีแรงปะทะมากพอที่จะเจาะทะลุพื้นผิวรันเวย์โดยไม่แฉลบออกไป แม้ว่าความเสียหายทางกายภาพจะดูจำกัด โดยมีระเบิดเพียงลูกเดียวที่กระทบกับรันเวย์ในภารกิจแรก แต่ผลกระทบเชิงจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ของปฏิบัติการ Black Buck นั้นมีค่ามหาศาลและเปลี่ยนแปลงท่าทีทางทหารของอาร์เจนตินาไปโดยสิ้นเชิง การโจมตีครั้งนี้ทำให้รันเวย์ไม่สามารถใช้งานได้กับเครื่องบินขับไล่เจสสมรรถนะสูงของอาร์เจนตินา เช่น มิราจได้อีกต่อไปที่สำคัญกว่านั้นมันได้แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลของสหราชอาณาจักรอย่างชัดเจน ซึ่งบีบให้อาร์เจนตินาต้องสงวนเครื่องบินขับไล่ส่วนหนึ่งไว้เพื่อป้องกันแผ่นดินใหญ่ แทนที่จะส่งมายังเขตสงคราม ภารกิจนี้จึงเป็นการส่งสารที่ทรงพลังถึงอาร์เจนตินาและประชาคมโลกว่า สหราชอาณาจักรมีความมุ่งมั่นและแสนยานุภาพในการปฏิบัติการทางทหารทุกระยะ ภารกิจสุดท้ายในสมรภูมิจริงครั้งนี้ได้จารึกชื่อของ Avro Vulcan ไว้ในประวัติศาสตร์การสงครามทางอากาศอย่างสมเกียรติและสง่างาม โศกนาฏกรรมและชัยชนะ ราคาที่ต้องจ่าย เบื้องหลังความสำเร็จและภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามของ Vulcan คือเรื่องราวของความเสี่ยงและอันตรายที่แฝงอยู่ในการปฏิบัติการอากาศยานที่ล้ำสมัยในยุคที่เทคโนโลยียังอยู่ในช่วงบุกเบิก อุบัติเหตุหลายครั้งได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่าย เหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมื่อเครื่องบิน เอ็กซ์ เอ แปดเก้าเจ็ด ซึ่งเป็น Vulcan ลำแรกที่ส่งมอบให้กับกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร ประสบอุบัติเหตุตก ขณะพยายามลงจอดที่สนามบินฮีทโธรว์ในสภาพอากาศเลวร้าย เครื่องบินกระแทกพื้นก่อนถึงรันเวย์และเสียหายอย่างหนัก แต่ยังสามารถบินขึ้นไปได้อีกครั้ง ก่อนที่นักบินและผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่โดยสารไปด้วยจะดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ลูกเรืออีกสี่นายที่อยู่ด้านหลังไม่มีเก้าอี้ดีดตัวและเสียชีวิตทั้งหมด โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างหนักเกี่ยวกับความปลอดภัยของลูกเรือที่ไม่ใช่นักบิน แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้มีการติดตั้งเก้าอี้ดีดตัวเพิ่มเติมให้กับลูกเรือส่วนหลังในฝูงบิน V Force เนื่องจากปัญหาด้านค่าใช้จ่ายและความซับซ้อนในการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง นอกจากนี้ยังมีอุบัติเหตุร้ายแรงอื่นๆ เช่น การตกของเครื่องบินต้นแบบ วี เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างการบินแสดงในงาน Battle of Britain ซึ่งปีกเกิดการแตกหักกลางอากาศ คราชีวิตลูกเรือทั้งสี่นาย และเจ้าหน้าที่บนภาคพื้นดินอีกสามนาย และการตกของเครื่อง เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์แปด ไกลเมืองดีทรอยต์สหรัฐอเมริกา จากปัญหาระบบไฟฟ้าขัดข้อง ทำให้ลูกเรือทั้งหกนายเสียชีวิตเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าการผลักดันขีดจำกัดทางเทคโนโลยีการบินในยุคสงครามเย็นอย่างไม่หยุดยั้งนั้น ต้องแลกมาไม่เพียงแค่ทรัพยากร แต่ยังรวมถึงชีวิตของเหล่านักบินผู้กล้าหาญที่ปฏิบัติภารกิจณสุดขอบของความเป็นไปได้ อวสานแห่งสัญลักษณ์ มรดกและการปลดประจำการ ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบ บทบาทของ Avro Vulcan ในฐานะเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์และเครื่องบินทิ้งระเบิดตามแบบได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด โดยการมาถึงของเครื่องบินพานาเวียทอร์นาโดที่มีความทันสมัยและคล่องตัวกว่า Vulcan จึงเริ่มถูกทยอยปลดประจำการจากฝูงบินต่างๆของกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร หลังสิ้นสุดสงครามฟอล์กแลนด์ Vulcan บางส่วนถูกดัดแปลงให้ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเป็นการชั่วคราวเพื่อทดแทนฝูงบินวิกเตอร์ที่ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในแอตแลนติกใต้ แต่บทบาทที่สำคัญที่สุดในช่วงท้ายของชีวิตคือ เป็นเครื่องบินแสดงของกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร สร้างความประทับใจและเป็นที่รักของผู้คนนับล้านในงานแสดงการบินต่างๆทั่วสหราชอาณาจักร เสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์โอลิมปัสและรูปทรงปีกสามเหลี่ยมที่สง่างามของมัน กลายเป็นภาพจำที่ตราตรึงในใจของเหล่าผู้ที่ชื่นชอบการบิน ในที่สุด เอ็กซ์ เอช ห้าห้าแปด ก็ได้ทำการบินครั้งสุดท้ายและถูกปลดประจำการอย่างถาวร ปิดฉากตำนานของเครื่องบินรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลำหนึ่งของอังกฤษ มรดกที่ยั่งยืนของ Avro Vulcan ไม่ได้เป็นเพียงอากาศยานทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จทางวิศวกรรมอันยอดเยี่ยมของอังกฤษ เป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องปรามและรักษาสันติภาพในยุคสงครามเย็น และที่สำคัญที่สุดคือการเป็นอากาศยานที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ น่าเกรงขาม และเป็นที่จดจำมากที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์การบินของโลกตลอดไป